สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นวัน วันชาติของเบลเยียม ซึ่งมันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกัน เราจะไปเที่ยวไหน ไปดูกันเลย วันชาติเบลเยียมคืออะไร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ของทุกปีเป็นวันชาติของเบลเยียม ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองการประกาศอิสรภาพ และการก่อตั้งราชอาราชอาณาจักรเบลเยียมอย่างเป็นทางการนะคะ โดยพระสมเด็จราชาธิบดี เลโอเฟลที่หนึ่ง ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์แรกของประเทศเบลเยียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม คริสตจักรคริสตจักรคริส คริสต์ศักราช หนึ่งแปดสามหนึ่ง จ้า นี่แหละค่ะ คือประวัติความเป็นมาของวันชาติเบลเยียมจ้า อุ้ยใครลืมตุ๊กตาไว้เนี่ย เข้ามาในถ้ำแล้วมืดมาก <laughs> มีน้ำหยดด้วย มีน้ำหยดกำแพง นี่ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะคะ ใน ปราสาท bouillon ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องทำชีส สมัย เก่าแก่นานมาแล้ว เนี่ยข้างล่างก็มีประวัติ แต่คงไม่อ่านให้ฟังนะคะ เนี่ยค่ะ ตามใต้แต่ละเอ่อแต่ละช่องแต่ละ ล็อกของใต้ปราสาทนี่นะคะ ที่เราเดินเข้ามา ก็จะมีการทำเบียร์การทำชีส ของเอ่อ สมัยก่อนประมาณนั้นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนิทรรศการชุดที่เขาใส่โบราณดูนะ นิทรรศการชุดสำหรับนักรบสมัยโบราณ คนเยอะจัง ออกมาจาก ข้างล่างใต้ถ้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือข้างบนของปราสาท ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละ We can walk up to there. Yeah, well. ตอนนี้เราขึ้นมาบนปราสาทแล้วค่ะ บนยอดบนสุดของปราสาทดูวิวด้านล่างสวย วิวข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นเมือง bouillon นะคะ ชื่อเมืองว่า bouillon ไปดูเสร็จแล้วออกค่ะ เสร็จสิ้นการชมปราสาท bouillon นะคะ ตอนนี้ก็ออกแล้วก็ เมืองที่สองจ้า ชื่อเมือง coo น้ำเยอะมาก น้ำไหลแรงมาก น้ำตกที่เบลเยียมจ้า ที่เมือง coo นะ ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นน้ำตกแต่ว่าช่วงตอนนี้น้ำมันเยอะมาก เขาก็เลยไม่ให้ลงลงไป ปกติมันลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาทางลงนะคะ ตรงนู้นจะเป็นสวนสนุกค่ะ สวนสนุกชื่อว่าเอ่อสปาคู ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นน้ำตกแต่ว่าช่วงตอนนี้น้ำมันเยอะมาก เขาก็เลยไม่ให้ลงลงไป ปกติมันลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาทางลงนะคะ ตรงนู้นจะเป็นสวนสนุกค่ะ สวนสนุกชื่อว่าเอ่อสปาคู เพื่อนๆเห็นตรงนู้นไหมคะตรงนั้นแหละค่ะ ที่น้ำมันไหลลงไปแรงๆเมื่อกี้อะน้ำมันมาจากข้างบนแล้วไหลลงไปข้างล่างเมื่อกี้อะค่ะ ตรงนั้นแหละ กลายเป็นน้ำตกไป ชื่อว่าน้ำตก coo โอเค จบทริปสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามชมมาเที่ยวด้วยกันทริป เมือง bouillon ที่อาร์เดนเนนแล้วก็ปิดทริปที่เมือง coo นะคะ ขอบคุณที่ รับชมจบแล้วนะ เจอกันทริปหน้าจ้า